โอ้โมันิีสิพามายามซ่อนนะสิน้งองคอันนี้ก็ได้สองสามตัวโมเมนต์ตัวนี้นะมายามอนสิพามายามหลังนี้นี้อ้อมีอยู่หลายเติบไหู้จนสิเต็มซ่อนป่าตัวปัญหาและปลาเข่งนี นี่กระดุกน้ำห่าวพุ่ปักปักมือวะโอ้โหหนาขนาดเลยเว้ยเทาเท่าตัวกระตาสิบินหนีวะย้ายมุงเท่าก้อนมาได้อือยังแอ๊บอยู่เนียนพี่ลึกอืออตัวมีโอป่าตัวปัญหาปะเข่งเท่าจัวช้อนสีมูล บนยมโอ้โอท่าโอ้อือตาจนตีเลยป่านะโอ้ยมีโงอเออเท่านางดีอยู่ป่าซ้อนมันก็ส mm ิขี้เตะประมาณนี้เนาะยังมีโออยูเลยเข่งได้ไงบงยังเงี้ย โอ้ยอมแล้วปลาเข่งอือหือโอ้ประจำได้ปลาเข่งเทัาบ,บ่บ จุดตายกับตายข้าพุ่นได้ปลาเขง่งเลยโอ้เห็ดเลยเบิเ่งเฟนมันผมเป็นธรรมดาซอนหลางนั้นจะได้ตัดกลนเห็ดเลยถ้าขอพานกัลหล,หล,หลังนี้สิชิมายามหลังนี้มัาก็มกีบ่วะมีอยู่ปลาไหล,หลไปได้หลังน,งนี้ปลาซีอยู่ทั้งหมดบ่ววะแล้วปลาเข่งอีหลังนี้ก็ นักกึกสิขิงดีบวโอ้ตัดกน้นอีแลวนี่ตปวเขิงคือกันนี่เชื่อโอ้ตายแล้วผมลุกๆด้านหลังน,นี่ขาวลงมาแล้โทรมานเอาไปเขิงโอ้โทรมานคัก ອ້າວເບັສຕອຊອີມອອບ มันเดียดออตัวนึงนี่าหาเห็ดกับประเข็งมนะีอันนี้ลงไม่ได้ไม่ได้กินมัสามตซ้อนจนสีมุนคักนะใส่ป่ะยู่นี่จะลงมุมงซือเอ้อหลังนี้มีปะวะลง มีช่องหลังนี่สิยานเธอมีท่าจังเธอหลังนี้เด้ผ่านมา,าโอ้พอแล้วได้หลังนี้กะน,นี่บูดซอนอปลาเค็งอีรุโดอันนี้ก็ได้โอ้ตัวน่ะเป็นเฟ้นเป็นเฟ้นอยูเ่เฟ,เ,เฟ้นปลาเค็งทั้งหมดน,นี่อืม ແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ເຊື້ອຊ່ອນແຕ່ນີ້ຄົບປາເຄັ່ງແລ້ວນບິງຈົເລີດ bật khiện bật khiện dân hô đó bật Bơ, sai vì sao màn đi coi phía nó ơi Muốn ta muốn Vì ừ. sao màn Bắc มีแป้กเจอเล้ว,วนซอนเป็นอย่งเตะคาง,างสีทุลักทุรี่น้อยนิดวอซีโอได้สับนี้มันยังมีโอ้เว้ยโอ้ตอาใส่บาหลังนี้อยู่นี่เออหลังนี้มีมู่อยู่บ่นี่โบน้ำขาดเลยมหลังนี้ก็ม่มีบ่น้ำขาดแล้ว

พูดเกลือโอ้ยเศร้าโหลดเด้อพี่น้องสารโซนน้อยสารโซนใหญ่ไปคืนในป่ะมาแล้ว มัดเบามัดโอ้แม่เป็นกลางคืนตื่นมื้อเช้ามาเนี่แห้งเต็กพลึกหลังนี้ก็นำแห้งแล้วเนาะป้านำคาดวังนะนี่บ่มีอยู่ไดนเดี๋ยวคา,าดวังเขานี่ป่ากลางคืนโน,โนี้โน,น่เลยกลางคืน นี่เด้เต้องเอายังเอาปลาซ้อนให้พอ่อเฮามีอยู่ปาเข็งนี่คือกันหลังทรมานถ้าเบิ่งมันจะลงได้ง่ายบ่เอาเน,น่คือกันได้ซื้อ่าปาเข็งนี่เน่ขนาดนี่คือปลาโคเท่าจุ้ยเลยอ้อเศรษเด้อาาปาเข็งพี่น้องเลย โอ้โหโจทที่อีกหนึ่งเท่าจนซ้อนสมุนเกาเวทตอนนี้ยังไหลยอยู่มันเต็มซ้อนแล้วบอสทำนังไมยังไหลยอยู่ดีเต็มเลยแต่ก็ได้อยู่ซ้อนมันง่ายป่าคือสีขึ้นเนี่ยป่า ปลาขึ้นเลยสอน,อนอใหญ่ใหญ่สอนน้อยมาใส่หลังนี้ยังไหลครับมีตัวหนึ่งปลาคิ้ตายเลยโอ้ยสามตัวเลยาตัวนึงเนี่ยปลาขึ้นแลยสอนใหญ่นี่ทำแหงละมีบ้าง Bộ thư Ui nằm hèn ba là tụi này tụi này nhấn lại đây là tụi này cả lẽ lê đây tụi xôn nhầy ô ngài vô tham thăm mà đá xôn nhanh mượt là bỏ à mượt là nhiều loại này ý. หลังทรกระมนี้ปลาที่สุดหักเยอะได้เอา,าทาั้งก้นตัวนี้โูปลาหงายอยู่เลยเป็นปาเขิ่นข้าวหน่อย

หลังนี้เด้เห็ดขาวน,น่นยม่ฝนมาขืนฝนจะได้ซื้อกระปะน้ำขาดแลนะ้วเนาะมันอไรตึงทั้งนั้นลงน้ำไหลลงซอนหลังนี้เด้โอ้บุม๋มมี่บุ๋มบมี่น้ำขาดแล้ว หลังนี้ก็น้ำขาดอีกคือกันพ mm hmm. านยู่บ่ปลาบืนป่วะบบมีเว้ยบรรยากาศยามขำๆมายามซอนบ่มีเว้ยน้ำขาดเลยหลังสุดท้ายพี่น้องเฮ้นี่ก็ ประมาณสิบกาหลางสิได้ประมาณนี้เป็นกลางคืนนี่โอ้สิบกาหลางนี่บ่เยอะเอ,อ้ยอะไรปลาดุกเป็นปลาดุกเลยนี่ก็น้ำขาดเลยคือกันเนาะบ่มีพี่น้องหมดเม่มแล่วบมได้ใส่หลายสำนึกกปอดปิ๊งเื่อหอมแง่งก็ กัดยามหน้า tông nhanh như sự quá nhớ con con ôi, mấy cái bà thằng ấy nhìn cái nhanh như bộ ôi, oh, con but i